ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe ช่องเต๋าเชกันด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้ช่องโดนปิดการแจ้งเตือนอย่างหนักนะทุกคนนะใครที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและสำหรับที่กด subscribe แล้วทุกคนนะฝาก unsub และกด subscribe ใหม่ให้ผมอีกรอบนึงนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนและการ live stream ของช่องเต๋าเชนะครับทุกคนนะกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมกดยังพวกเองอ่ะกดยังฝากกดด้วยนะเฮ้ยไปดูกันเลย
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เต๋าเช
วันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่ซีรีส์เล่นอย่างจาน EP ที่ 7 นะทุกคนนะ ก็เป็น ID จานน็อตเหมือนเดิมนะครับผมพามาอัปเดตพลังของจานน็อตวันที่ 7 นะทุกคนนะ วันนี้จานน็อตแตะไปที่เวล 50 นะครับผม พลังจานน็อตก็เหมือนเดิมทุกคนกักแบบนี้มา 2 วันแล้วนะผม ซึ่งให้น้องแจ๊บก็คือขึ้นที่ 1 ไปก่อนนะทุกคนนะนี่ครับผมที่ 1 น้องแจ๊บ330,000นะใครอยากดูรีวิว ID น้องแจ๊บ บางคนสงสัยเฮ้ยที่ 1 คือใครครับพี่ คือใครก็คือน้องในกิลด์ผมนะแล้วก็เป็นน้องสมาชิกในช่องผมนะครับผมใครอยากดูรีวิว ID น้องแจ๊บนะทุกคนนะ ไปติดตามที่ช่องข้าวหอมเคผมขึ้นรูปช่องให้ปึ้ม ก่อนไปรับชมต่อผมขอฝากเว็บสุ่ม ID เกม One Punch Man The Strongest เว็บซื้อขาย ID One Punch Man The Strongest ของผมก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ ID ลูกแก้ววิดำได้หมดแล้วนะทุกคนนะ2 ID นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้ใหม่นะครับผมไปดูกันเลยไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม RoV หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ TCH Shop ของผมได้เลยครับผมใครยังไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผมและกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมมาบอกนะก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมี2ระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับ Gold กับสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับ Gold ราคาเริ่มต้น10 บาทนะผม10 บาทเท่านั้นทุกคนของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของเราระดับแพลตินัมครับทุกคน25 บาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของเราแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมบอกเลยและอันนี้ก็คือ ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ID 15 บาทนะสามารถไปเปิดได้เกมวงเกวินราคา800 900ขายกันได้ทุกคนนี่คุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะ ทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัด1บัญชีต่อ1โค้ดนะผมสำหรับทานได้โค้ดแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะครับผมไปแล้ว
เป็นประมาณนั้นทุกคนนะ และคลิปนี้ทุกคน ผมมีแจก ผมมีแจกลูกแก้วพี่ดำ1 ID ไปดูนี่นะครับผม กติกาทุกคนคอมเมนต์ว่าอยากได้เพราะอะไรมา และผมจะเอาชื่อที่คอมเมนต์ของทุกๆคนนะ ไปใส่ในวงล้อสุ่ม ซึ่งผมจะทำคลิปแจกในวันอาทิตย์นะผม เอ้ย ไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์อย่างนี้ดีกว่าไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์นะ เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยเสาร์อาทิตย์จันทร์สักวันหนึ่งทุกคน ผมจะทำคลิป ผมจะไลฟ์สดแจกนะไลฟ์สดแจกใน stream ผมนะทุกคนนะแต่คอมเมนต์ชื่อกันมาก่อนนะผมว่าอยากได้เพราะอะไรนะ เป็นลูกแก้วพี่ดำในเซิร์ฟเวอร์55นะครับผมอ่ะ วันนี้ครับผมตัวละครจานน็อตก็นี่ผม อันดับผ่านด่านก็อยู่ที่1แน่นอนทุกคนเวล50นะคนแรกของเซิร์ฟเวอร์นะผม แล้วก็ตัวละครสุดเก่งที่1ครับผมซูเปอร์ดักชายนะ และกิวอยู่ที่1ครับผมแล้ววันนี้ต้องขอบคุณน้องๆสมาชิกในกิวกันด้วยนะทุกคนนะที่ทำการปิดนะครับผม เจ้าเมลซากาดนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ทำการปิดเจ้าเมลซากาดกันด้วยนะผมรับของกันไปเลยปึ๊บ ป๋องม่วง ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ช่วยกันปิดนะครับผม ก็วันนี้นะทุกคนอัปเดตนะวันนี้มีแจกโบลอสนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปรับกันนะครับ แล้วก็ พาไปดูในกล่องจดหมายกัน โอ้ยเติมน้อยแต่เติมนะ เติมน้อยแต่เติมนะเอาอีกแล้วทุกคนโปรบักแบงค์มาอีกแล้วผมวันนี้นะทุกคนนะก็ไม่อยากพูดเยอะนะผมในยอดเติมนะ ก็จันว่าจะจัดเป็นซอมบี้แมนแน่นอนนะทุกคนนะใครรอดูก็รอดูกันได้ผมในซอมบี้แมนในไอดีจานน็อตนะครับผมวันนี้มีสอบเรื่อง rank Gold นะครับผมก็นี่ทุกคนมีสอบเรื่อง rank Gold นะจานน็อตก็อยู่ที่1 rank Gold ไปแล้วนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็มีเล่นตรงนี้ทุกคนเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะให้ซื้อรอบเพิ่มนะครับ วันนี้จานน็อตซื้อพลังงานไปอัดเต็มนะทุกคนเพื่อจะเวล50นะครับผมโอ้ยไซตามะมันกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะทุกคนนะ
趣味で
แล้ววันนี้จานน็อตทำรูปนี้อยู่นะทุกคนนะรูปความไวแล้วก็รูปนี้อยู่นะครับผมใครมีก็สามารถส่งให้กันได้นะครับ ก็ไม่มีอัปเดตอะไรมากนะทุกคนนะวันนี้ผมดูก่อนมีอัปเดตอะไรไหมในดีจานน็อตนะก็อัปเดตให้ทุกคนดูกันไปนะใครอยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์มาก็ได้นะคือวันนี้มาแจ้งกิจกรรมมากกว่าว่าจะแจกนะแจกไอดีลูกแก้วพี่ดำนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยกันตีบอสนะผมอ่ะอันนี้ก็ไม่มีปลดล็อกกลุ่มอะไรนะผมใส่ไปก่อน ผมใส่เพิ่มพลังให้กันนะยังไม่มีปลดล็อกกลุ่ม figure นะผมยังปกติอยู่นะทุกคน ห้องวิจัยก็เปิดต่อเวล52นะผมส่วนฝึกฝนก็ลงยิมขั้นกลางของจานน็อตยังไม่เปิดนะทุกคนนะเพราะยังทำขั้นแรกไม่ถึง 30% นะเห็นไหมคือกักพลังไว้เยอะมากนะผมถ้าเปิดพลังน่าจะทะลุ4เกือบ400,000ได้นะประมาณ 350,000 บวกๆนะสำหรับไอดีจานน็อตนะครับผม ก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้ทุกคนนะวันนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากครับผมสำหรับไอดีจานน็อตนะ เพราะว่ามันผ่านช่วง7วันอันตรายมาไงทุกคนนะก็ อย่างที่ผมบอกแหละอย่างที่ผมแจ้งแหละว่าคลิปนี้ผมมาแจกโดยเฉพาะนะแล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์เล่นอย่างฟรีด้วยนะทุกคนนะลงคลิปไปแล้วนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ลงดึกหน่อยนะครับผมขอโทษทุกคนด้วยนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมารับของฟรีนะครับทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับผมสวัสดีครับ